คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับหน้ากว้างๆนะครับติดถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หกนะครับ ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับคลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับหน้ากว้างๆนะครับติดถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หกนะครับแปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่เก้าไร่หนึ่งงานสิบตารางวามีหน้ากว้างติดถนนสี่เลนอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเมตรนะครับเป็นถนนสี่เลนหมายเลขสองศูนย์หกนะครับเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอห้วยแถลงไปยังอำเภอพิมายนะครับด้านหน้าของเรานะครับจะเป็นหม้อแปลงไฟฟ้านะครับแปลงนี้มีไฟฟ้านะครับสำหรับน้ำนะครับก็สามารถที่จะเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ที่สำคัญแปลงนี้นะครับอาจจะอยู่ตรงบริเวณจุดกลับรถนะครับเยื้องๆกับอบต.ลุงประดูนะครับด้านหน้านะครับฝั่งนี้นะครับเดินทางไปยัง อำเภอห้วยแถลงอำเภอจักราชนะครับผ่านถนนหมายเลขสองสองหกถนนเพชรบรรทุคาได้นะครับอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสี่กิโลเมตรนะครับบริเวณ แยกขาหมูหินดาดนะครับด้านหน้าที่มองเห็นนะครับจะเป็นซุ้มประตูของอบต.ลุงประดู ตำแหน่งที่ตั้งแปลงของเรานะครับจะอยู่เยื้องๆกับอบต.ลุงประดูนะครับอยู่ห่างจากอบต.มาประมาณ หนึ่งร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับถัดไปอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตร จะเป็นโรงเรียนบ้านลุงประดูนะครับของเราจะอยู่ตรงบริเวณจุดกลับรถนะครับ เยื้องๆกับอบต.หลุ่งประดู่นะครับมีหน้ากว้างติดถนนสี่เลน ยาวถึงสองร้อยสี่สิบเมตรเลยนะครับของเรานะครับจะเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าถนนเนี่ยประมาณ ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับรูปแปลงที่ดินนะครับจะลักษณะคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยม มุมป้านนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับ นี่นะฮะ อยู่ตรงจุดกลับรถพอดีเลยนะครับสามารถที่จะมาเปิดกิจการนะครับทำเป็นโกดังสินค้าทำปั๊มน้ำมันได้นะครับหน้ากว้างถึง สองร้อยสี่สิบเมตรนะครับหรือจะมาจัดล็อกแบ่งขายทำกำไรต่อก็ได้นะครับ เดิมทีแปลงนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นเจ้าของตั้งราคาไว้ที่ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับปัจจุบันต้องการเร่งขายนะครับลดราคานะครับลงเหลือเพียงไร่ละ สี่แสน บาทนะครับเหลือไร่ละ สี่แสน บาทแค่นั้นเองนะครับซึ่งราคาที่ดินติดถนนสี่เลนนะครับเส้นนี้นะครับหาไม่มีแล้วนะครับราคาไร่ละ สี่แสน บาทนะครับ อยู่ตรงยูเทิร์นด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นจุดกลับรถนะครับ กว้างๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ มาเปิดกิจการค้าขายทำโกดังสินค้าทำจุดกระจายสินค้านะครับ ทำเป็นร้านอาหารสร้างบ้านได้เลยนะครับไฟฟ้ามีพร้อมนะครับน้ำก็สามารถที่จะเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้ แนวเขตที่ดินนะครับด้านนี้นะครับ จะเป็นแนวคันนานะครับยาวตรงไปอีกประมาณหนึ่งร้อย สามสิบเจ็ดเมตรนะครับยาวไปจนถึงสระน้ำเล็กๆที่อยู่ด้านหลังนะครับของเราจะมี หน้ากว้างนะครับทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ยาวไปจนเกือบจะถึงอบต.หลุ่งประดู่นะครับ ยาวถึงสองร้อยสี่สิบเมตรเลยนะครับใครที่สนใจที่ดินทำเลดีนะครับติดถนนสี่เลนหน้ากว้างๆสามารถมาดูแปลงนี้ได้นะครับที่สำคัญ ที่ดินบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรเลยนะครับ จะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับรายละเอียดอื่นๆนะครับ location นะครับรอบๆดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับ สามารถกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลย ตรงไปนะครับด้านนี้ตรงไปอีกประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับจะเป็นอำเภอพิมายนะครับ ไปอีกสามสิบกิโลเมตรนะครับจะเป็น ถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับ เข้าไปยังตัว เมืองโคราชได้นะครับห่างจากนี้ไปประมาณหกสิบกิโลเมตรนะครับ ของเราจะอยู่ก่อนถึงตัวอำเภอห้วยแถลงสิบห้ากิโลเมตรนะครับ กรณีเดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะครับสามารถที่จะเข้ามาดูที่ดินของเราได้นะครับในสองช่องทางนะครับ ผ่านทางถนนเพชรมตุคาหมายเลขสองสองหกก็ได้นะครับ เลี้ยวเข้ามาบริเวณ แยกไฟแดงนะครับสี่แยกไฟแดง หินดาดนะครับเข้ามาอีกประมาณสี่กิโลเมตรนะครับอยู่ห่างจากโรงเรียนหินดาดวิทยา เพียงห้ากิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับก่อนถึงตัว อำเภอห้วยแถลงเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะ เป็นที่นานะครับเป็นที่นาเป็นนาน้ำฝนนะครับ เป็นที่นาดอนนะครับที่สูงนะครับสามารถที่จะถมดินนะครับเปิดกิจการค้าขายได้สบายๆนะครับหรือจะมาทำธุรกิจ ร้านขายส่งต่างๆนะครับขายวัสดุก่อสร้างปั๊มน้ำมันจุดกระจายสินค้านะครับ ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับราคานะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้าของลดราคาลงเหลือไร่ละ สี่แสน บาทแค่นั้นเองนะครับขายยกแปลงเนื้อที่เก้าไร่หนึ่งงานสิบตารางวายกแปลงจะอยู่ที่สามล้านเจ็ดแสนบาท ใครที่สนใจสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามานะครับขอดูโฉนดของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ